ครับผม มื้อนี้ก็พามาซิดไสปลาทูครับ สำหรับซิดปลาค่อเด้อครับ คันหม่องใดมีก็มีปลาค่อหลายแบบเราไปตีแล้ว มันบ่กินเบ็ดนะครับ เราก็เอาไสปลาทูนี่แหละครับ ครับ คันคิดว่าโตบ่ใหญ่ปานใดก็ใช้ดวงประมาณนี้ครับ แต่สายหน้าเราที่เป็นสลิงนะครับ เพราะว่าเพื่อมีปลาชะโดมีหยังครับ ชะโดใหญ่ มันที่บ่ขาดนะครับ มันที่บ่เสียดายปลา เราก็ต้องใช้สลิงครับ อันนี้คิดว่าหม้องนี้ปลาที่บ่ใหญ่ปานใดครับ ใช้ดวงน้อย ดวงบ่ใหญ่ปานใดครับ นี่ก็เป็นไสปลาทูครับ ครับ ไสปลาทูครับนะ มันก็ที่ออกขาวแน่ครับ ไสปลาทูเราก็ที่ครับ ขาว แต่ว่าปลาค่อมักครับ ปลาค่อปลาเข็งครับ เอาไปซิดปลาเข็งหรือปลาหมอนะครับ ก็เข้าดีครับ หมายนี้ก็ว่าที่ลองซิดปลาเข็งเบิ่งอยู่ครับ เพราะว่าเห็นมันบ่อนอยู่ แต่ว่าบ่ฮู้ว่าสิหลายหรือบ่หลายนะครับ ว่าปลาเข็งก็เข้าดีครับ เอาไปใส่เบ็ดนำ จั่งเราไปปักเบ็ดปักหยังก็ ครับผมนะ หลังจากเราเอาไสปลาทูลงไปครับ ก็ครับ เห็นบ่ครับ ดำๆ นะครับ ปลาค่อมันลอยขึ้นมาเด้อครับ ลอยขึ้นมานะครับ เห็นอยู่นะ สี่ห้าตัวครับ ลอยข้างกันอยู่ครับ มันได้กินไสปลาทู ก็แดดฮ้อนหลายครับ ก็ตะเว็นอยู่พู้นครับ สูงๆ บ่ครับ ตะเว็นอยู่เทิงหัวอยู่ ครับ มันได้กินไสปลาทูลอยมาเต็มเลยครับ ปานปลาเลี้ยงเลยครับ มื้อนี้ก็เอาเบ็ดมาแค่คันเดียวนึงครับ ครับ เบ็ดตีเหยื่อปลอม เพราะว่าหนองมันบ่ใหญ่ปานใดนะครับ เดี๋ยวเบิ่งดีๆ เด้อครับ แนมเบิ่งดีๆ ดำๆ นะครับ เห็นบ่ครับ เห็นดำๆ บ่ครับ นะครับ บักหลายตัวเลยนะ เอาครับ โอ้ ลอยเต็มเลยครับ เป็นปลาเลี้ยงเลย ได้กินไส้ปลาทูทั้งตัวน้อยทั้งตัวใหญ่ครับ ปลาค่อ ถ้าลุ้นนำกันเด้อครับ ครับ ปลามันบ่เคยเหี่ยปานใดก็ที่บ่ปานใดนะครับ บ่ได้อ่อยไว้ แต่เก่าก็อ่อยไว้จัก 2-3 มื้อแล้วค่อยมา ที่มาเอาไส้ปลาทูมาซิดนะครับ ก็ซื้อมา 20 บาทก็ได้ประมาณ 2 โลได้อยู่ครับ ไส้ปลาทู เอาไปใส่เบ็ดก็ดีครับ คันหม่องใดมีแต่น้ำผมมันหลายนะครับ อู้ สะออนปลาเลยครับ ลอยเต็มเลยครับ ดำๆ มาครับ ก็ถ้าลุ้นนำกันเด้อครับ หม่องใดนั่นก็ดึงไปรอบนึงแล้วครับ แต่ว่าก็ดึงไปแล้วมันหยุดครับ อันนี้ก็ไพเข้ามาหาเบ็ดนะครับ เห็นบ่ครับ ไพจวดๆ จวดๆ อยู่นะครับ เบิ่งมันสิเอาบ่ครับ ปลาค่อก็ลอยเต็มเลยครับ หม่องใดนั่นก็ได้ โทรศัพท์ของพ้อแดดบ่ได้เลยครับ ขนาดมีงบซื้อโทรศัพท์ใหม่เด้อเว้ยครับ พ้อแดดก็ดับ พ้อแดดก็ดับเลยครับ ถ่ายได้เทื่อละหน่อย ลุ้นไปนำกันครับ ได้โตบ่เฮา ซิดไส้ปลาทู ปีกายนั่นก็ล่าซิดคักอยู่ครับ ปีนี้ฮะ เที่ยวแรกเลยครับ ปีน่ะ ปีนี้เที่ยวแรกเลย เที่ยวแรกเลยครับ ปีน่ะ ลองมาเบิ่งครับ รอกก็ต้องเปิดนะครับ ซิดไส้ปลาทูสำหรับคนที่บ่เคยซิดนะครับ ก็บอกไว้ แต่ว่าคนเคยซิดแล้วก็เพิ่นก็ฮู้กันอยู่เนาะครับ แต่ว่าคันซิดไส้ปลาทูรอกก็เปิดไว้ครับ ให้ปล่อยสาย ปล่อยสายไปเรื่อยๆ ครับ จนว่ามันดึงไปมันหยุดรอบนึงแล้ว รอบสองมันดึงอีก เราต้องค่อยวัดครับ ต้องค่อยที่เข้า เพราะว่ารอมันอืนก่อนนะครับ ก็ฝากปลาร้าไว้นำเด้อ แม่เด้อครับ ปลาร้าแม่คำจ๋าครับ ซอยซื้อนะครับ ขวดละ 50 บาทครับ ใส่ตำส้ม ใส่อ่อม ใส่หยังครับ แซ่บอยู่ ผมก็ลองเบิ่งมาโดนเติบแล้วครับ ก็พอดีเพิ่นก็ให้มารีวิวให้ครับ เพิ่นก็สนับสนุนเนาะครับ ก็เลยมาลองเบิ่งแล้วก็มันก็พอได้อยู่นะครับ แซ่บอยู่ เลยอยากให้พ่อแม่พี่น้องได้ซิมเบิ่งครับ ได้กินเบิ่ง ก็ส่งซุหม่องเด้อครับ ผู้ใดสนใจก็ได้ ทักเข้ามาได้ครับ เบอร์โทรก็เอาไว้ให้ซุคลิปแล้วครับ ช่วงนี้ลงไปที่ถิ่มเบอร์โทรไว้ให้อยู่ครับ เบ็ดมื้อนี้ก็เอามาสองคันครับ เพราะว่าหนองน้ำมันหนองบ่ใหญ่นะครับ ก็บ่ได้เอาเบ็ดมาหลาย เอามาตีปลานำครับ เพื่อบ่ได้ก็สิตีปลา ค่ำๆ จักหน่อย เพราะว่าเราบ่ได้อ่อยไว้นะครับ มาซิดเลยมันสิกินยากแหน่ครับ คันอ่อยไว้แล้วนั่น โอ้ เข้าเร็วโพดครับ มันเคยกินเหยื่อแล้ว แต่ว่านี่มันบ่เคยกินนะครับ ครับ ผู้ใดเบิ่งคลิปแล้วก็ฝากติดตามแหน่เด้อครับ ช่องไพฑูรย์คนล่าหนูครับ ก็ขอบพระคุณคนที่ติดตามครับ ว่าคนเข้ามาใหม่ คนเก่าครับ ที่ตามรับชมอยู่ก็ขอบคุณหลายๆ ครับ ผม จากที่รอมาโดนเด้อครับ ผมก็ได้มาแล้วครับ ตัวหนึ่งแล้วครับ ก็ค่ำเติบแล้วครับ รอมาซิดแต่บ่าย 1 บ่ครับ หลายชั่วโมงเติบครับ นั่งรออยู่นะ พอมันสิเอาครับ แต้มหนึ่งของเฮาแล้วครับ ลุ้นนำกันต่อไปแล้วครับ ว่าสิได้อีกบ่ครับ นั่งซิดปลาเข็งเล่นครับ รอปลากินเบ็ดอยู่ครับ ก็ถ่ายปลาเข็งใหญ่ลงก็มันตัดไปครับ ได้ปลาค่อแล้วก็ปลาเข็งมากิน ทีแรกว่ามันปลาค่อครับ ดึงไปไกลเติบ วัดขึ้นมา เป็นปลาเข็ง ก็หลุดไปจ้ำครับ ก็ถ่ายไว้อยู่ครับ แต่ว่ากล้องมันตัดแล้วมันบ่อัดให้นะครับ ก็ค่ำเติบแล้วครับ เสียงนกเขานกหยังฮ้องแตกแซวๆ แล้วครับบัดนี้ รอเบิ่งจักหน่อย คันบ่คือก็สิกลับซั่นละครับบัดนี้ ครับปลามันตอดมันโฟมอยู่ครับเหลียวเห็นบ่ ครับปลาตอดโฟม ตอดเล่นตอดหัวอยู่ครับ ครับนกอันนี้ สีงามๆครับ มีแต่หางมันเบิดเด้อครับน่ะอยู่ต้นธูปครับ ครับ สีเหลืองอ่อนๆเนาะครับเนาะ ครับก็งามอยู่เดะ หางมันเต็มไปเบิดครับ หลายตัวเลยครับทางพู้นก็มี บินแตกยาวๆอยู่ เอาแล้วครับ สิดึงต่ออีกบ่ เซาดึงแล้ว ดึงน้อยเดียวก็เซาดึงแล้ว คลิปนี้ก็สิฝากไว้ส่ำนี้ล่ะครับ เพราะว่าก็ถ้าลุ้นนำกัน ถ้าเบิ่งยอดนำกันตอนไปบ้านครับ เผื่อได้ตื่มอีกจักโตครับ คันบ่ได้ก็มื้อหน้าค่อยมาแก้มือใหม่ครับ บรรยากาศ ก็สรุปยอดให้เบิ่งครับ หลังจากไปเซ็ดไสปลาทูมาครับ ข่อตัวหนึ่งครับ ปลาเข็งครับ โอ้ แม่บักใหญ่เลยครับ แม่น่ะ ก็ได้ห้าโตเนาะครับ ครับ ก็ได้ห้าโตครับ ก็ฝากปลาร้านำแหน่เด้อครับ ปลาร้าแม่คำจ๋าครับ คอมเมนต์มาได้เด้อครับ เบอร์โทรก็ถิ่มไว้ทุกคลิปแล้วครับ เดี๋ยวนี้ครับ ก็ฝากติดตามนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนครับ มีคลิปใหม่ๆ ก็สิได้เบิ่งครับ เข้ามาแล้วก็อย่าฟ้าวออกเร็วหลายเด้อครับ ปลาร้าแม่คำจ๋าครับ แซ่บครับ ใส่ตำบักกอครับ ผ่าน อย. อยู่เด้อครับ ครับ